สวัสดีนะคะ วันนี้แม่นัทจะพามาแกงหน่อไม้ แกงเปอะหน่อไม้ใส่ ปลาหมึกแห้งแล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ตอนนี้ต้มน้ำ ต้มหน่อไม้อยู่ค่ะ ใส่ใบยะนาง มาค่ะ แม่นัทก็จะขอเอา อะไรนะ ฟักทองลงไปก่อนเลยค่ะ เพราะฟักทองสุกยาก วันนี้จะไม่ใส่ผักอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าอยากจะแกงแบบน้อยๆอะค่ะ ทุกครั้งใส่ผักนู่นผักนี่มันก็จะเต็มหม้อ เป็นหม้อใหญ่อย่างเงี้ย กินไม่หมดค่ะ วันนี้ก็จะแกงแบบนิดๆนะคะ แม่นัทก็จะขอใส่หมูสามชั้นกับปลาหมึกแห้งลงไปก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะได้สุกง่ายๆค่ะ ปลาหมึกแห้งแม่นัทก็เอามาแช่น้ำแล้วก็ล้างอย่างดีแล้วค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ พร้อมข้าวเบือ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ชูรส ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย รสดีค่ะ อีก1ช้อน ใครไม่กินหวานไม่ต้องใส่นะคะ แต่อันนี้จะขอตัดหวานนิดนึงค่ะ คนค่ะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วเราก็จะเคี่ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ พอชิมรสได้ที่แล้วแม่นายก็จะขอใส่ใบ แมงลักแล้วก็ใบชะอมลงไปเลยค่ะ แม่นัทชิมน้ำแล้วอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วเด็ดกว่านั้นแม่นัทมีไข่มดใส่ด้วยนะคะ อุ้ย นี่ค่ะไข่มดของแม่นัทฟิตไว้ ก็เอามาใส่ได้เลย น่าทานมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆนะคะ สุดยอด เสร็จแล้วนะคะ แกงเปอะหน่อไม้ของแม่นะ แกงเปอะของแม่นัทก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน มีไข่มดด้วยยั่วๆเลยค่ะ วันนี้ใส่3เนื้อสัตว์เลยนะคะ โปรตีนล้วนๆเลยค่ะ